สวัสดีครับสวัสดีครับพบกันเป็นครั้งที่สองแล้วกับ What the Box อะไรยูนิคอร์อะไรอ่ะอะไรอ่ะวันนี้มีกล่องสุมมาเพิ่มหลังจากที่วันนี้ไปตะลุยที่สะพานเหล็กมานิโตเพอรและกล่องสุมหรือว่า b l i n d Box ของวันนี้มีทั้งหมดสามสามกล่องเป็นกล่องของเด็กหนึ่งกล่องและเป็นกล่องของพ่อป้าเองสองกล่อง วันนี้สามกล่องที่เราจะมาเปิดกันผมใครก่อนผมใก่อนหนูก่อนหนูก่อนอ่ะหนูเปิด Baby t r e ีครับ Baby t r e ีมันคืออะไรเป็นตุ๊กตาหน้าสัตว์อ่ะอันนี้คือของทะเลนะครับเป็น Baby t r e ีจะมีด้วยกันทั้งหมดแปดแบบธรรมดาและสีเ r ร t หนึ่งแบบเย เปิดลเปิดลเปิดถูกกว่าอัพเซตดักเนี่ยมันมองไม่เห็นไงว่ามันอยู่ตรงเนี้ยหลังจากเมื่อกี้เมื่อกี้ให้ทะเลมานั่งหน้าแล้วมุมกล้องมันไม่ได้เลยย้ายให้ทะเลกลับไปนั่งหลังเหมือนเดิมมาดูกันว่าเบบี้ทรีหน้าตามันจะเป็นยังไงกี่บาทหน้าเนี่ยเจ็ดร้อย หก้าอ๋อาเราดินหาถูกว่าร้านอื่นแล้วช้างหสช้างช้างแต่ยังดีถูกกว่าเซ็ดดักเป็นเปนช้างเนช้างเป็นช้างเบบีช้างไหนอมและนี่คือาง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 เบบี้ท ตกลงช้างมีกี่ตัวในเพลงคุณอย่ามาอังคารคุณปงมันใครอะเหมือนน้องวันใช่ไหมอ๋อตาเขาเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้อยู่แล้วแต่บางตัวตามันก็จะอันนี้อันนี้มันจะเหมือนกับอาทิตย์ที่แล้วที่ว่ามันเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาได้ไหมไม่ได้แต่บางตัวตามันจะกระดิกสายขวาแต่ายถ้าแบบี้อีอะถ้าเป็นตาแบบเนี้ยโตๆแบบเนี้จะ ไม่สามารถที่จะกระดิกได้ถ <สา S 2> ้าเป็นตาเล่แบบเนี้ยตาโตๆอย่างนี้จะเปลี่ยนตาไม่ได้ตไไดแต่ถ้าเป็นตาเล่เหมือนในถุงอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะขยับตาได้ยิบย <c oughs> ิบิบิด๊กดุ๊กด๊กได้หมายถึงว่าแล้วแต่ตัวที่สุ่มได้เหรอใช่ถ้าสุ่มได้ตัวที่ตาเล่ก็จะขยับลูกตาได้แต่ตัวนี้ตาโตเปลี่ยนไม่ได้ตาโกดตาโกดเราก็ตาโตเราก็เปลี่ยนตาไม่ได้ ฮ่าฮกิฮ่าก่าอ่าอมากล่องของฟ้าบ้าง <iet ing> ตัวแรกกล่องสุมของฟ้าเป็นนักรุแห่งดวงดาวจากกราสีดาคิช <Okay. S 1> ิเมโด a เซนเซยานะครับ Secret ของตัวเซีาจะมีด้วยกันทั้งหมด <c oughs> สิบตัวเป็นตัวธรรมดาเก้าตัวแล้วก็เป็นซีเคร t หนึ่งตัวนะฮะแล้วเราจะได้ซีเคร t ไหม อะให้เปิดให้แล้วกันมือเดียวเปิดไม่ได้มือหนึ่งจับกล้องอยู่เดี๋ยวก่อนวันนี้จะพูดเพราะไหมแล้วแต่ลุงเบื่อและสิ่งที่ได้นั่นก็คืออันดัน้าวดูการ์ดูการ์ดว่าเมื่อกี้อะไรตกไปพี่ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ได้พูดพี่ฮะแกมาทำงี้กับน,น้องฉันได้ยังไงกันเนี่ย <laughs> ตัวที่ได้ก็คือป้าเดาว่าน่าจะเป็นฟินิกซ์อีคิอีคิผู้ครอบครองชุดเกาะฟินิกซ์รู้ก่อนไปใช่ไหมใช่หนูรู้ก่อนไปเย้ห้ฮห้า,ารหร้โห้โ่ อยากได้ตัวนี้ไหมอยากได้ทุกตัวที่เป็นเซียะโอ้ยแกะลาบูอูตัวแรกที่ได้มาจากชุดกล่องสุ่มของเซย่านะครับก็คือฟินิกซ์อิกิถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครในดวงใจของใครหลายๆคนที่อยู่อายุตั้งแต่40่สิทำอะไรอ่ะบวกๆขึ้นไปอ่ะนะอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวมันมีฐานให้่ อ๋อป้าตัปหนึ่งถ่ายถ่ายวิดีโออยู่เดี๋ยวกำลังจะเดินไปห้าทีอ่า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 เธอแกให้เราก็ได้ไ<ห>ตัวที่สองถัดจากขอแกะได้ไหมแล้วก็อันนี้มันของยี่ห้ออะไรอ่ะ,อะเป็นของป๊อปปมาดนะครับตัวที่ได้คือ,อ,อิกซ์อีคินอกจากจะได้เป็นเอ่อฟิกเกอร์หรือว่าโมเดลของฟินิกซ์อิคิแล้วนะฮะเรายังได้เป็นการ์ดสวยๆด้วยแล้วก็ มีเป็นฐานยืนด้วยนะครับอ้สวยงามสวยงามมัวอ่ออ้อเอาออกกนหนูชอบตรงหางตรงที่มันเป็นเหมือนตรงเนี้ยหนูชอบตรงนี้ของฟินิกทุกตัวเลยดาว่านี่น่าจะเป็นนี่น่าจะเป็นคอลเลคชันแรกนะครับเพราะว่าในฐานที่เขาวางเนี่ยจะเป็นฐานรูปของอ่าสิบสองราศีของโกลเซนทั้ง12คนนะครับดาว่าน่าจะมีอีกชุดหนึ่ง ถัดมาจะเป็น,นเน,เน่เน่เน่ตันเป็นหนึ่งในเซตเดอะมอนสเตอร์ที่มีลาบูบูอยู่ข้างในเป็นชุดของอ,ขขอะไรนะหุ่นยนต์หรือมนุษย์อวกาศหรือครั้งแรกที่เห็นเนี่ยกล่องนี้อยู่ที่ประมาณหกร้อยบาทนะครับแต่ว่าวันนี้ที่ไปมาเนี่ยขึ้นราคาเจ็ดร้อยบาทได้ยินโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันดูว่าภายในกล่องนี้จะได้เป็น ตัวฮิตตัวไหนฮ่าฮ่ตัวเขาแกใจเย็นๆนะแกดีๆนะเอาให้ได้ด้วดีๆนะหนุกเพ่งจิตลุ้นลุ้นเพ่งจิตไปหาราบูบูเพ่งจิตได้แต่อย่าเชื่อจิตนะอ๋อเดี๋ยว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 ลืมบอกไปนะครับทั้งเอ่อทั้งป๊อปมาดของที่เป็นชุดเซนเซียแล้วก็ตัวอันนี้ก็ป๊อปมาเหมือนกันบ้างก็ของป๊อปมาของป๊อปมาที่เป็นลาบูบูนะครับทั้งสองตัวที่ผมได้มาวันนี้เนี่ยได้รับ มอกอเรียบร้อยแล้วนะฮะอลังจากที่มีอนุญาตให้ซื้อเก็บได้ตัวนี้เป็นิีเกอร์ไม่ต้องขอมอกอมอกอมีอนุญาตให้ซื้อเก็บได้ได้รับมอกอเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูเห็นหมวกสีเทาเมื่อกี้เฮ้ยมันคือหมวกมันคือหมวกไม่ใช่ใช่ดิ เอ้เยอะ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 เท่เท่ตัวนี้อยากได้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นซีเคกตเลยปะไอ้ไม่ใช่ซีเกตหนึ่งเนทสิบสองหนึ่งเนทสิบสองแต่ว่ามันเท่เป็นตัวที่อยากได้พอดีเลยเฮ้ยเปิดกล่องแรกก็ได้ตัวที่อยากได้แล้วทำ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 เท่เลยตัวนี้สามารถที่จะขยับเ็นเจนขยับแขนได้ขยับมือได้ ขยับนี้ปุ๊บว้าวปุ๊บปุ๊บนี่น้องอยู่ข้างในนะคะอะไหนลองใส่ใส่นี่ดูก่อนเร็วใส่หน้ากากมาดูก่อนทำไมรู้สึกว่าของของป้ามันมันดูเท่แล้วมันดูคุ้มมากๆมันดูเท่แล้วมันดูคุ้มมากๆมันดูเท่แล้วมันดูคุ้มมากๆเยอะยังยึดมันอยู่อ่ายังยึดมันในสีฟ้านไม่เป็นไรเดี๋ยวไปประกอบใหม่ได้ เอามาสรุปกันว่าวันนี้ผลประกอบการจากการเปิดกล่องสุ่มทั้งสามกล่องได้อะไรบ้างชื่อว่าชุด <I S 1> ชุดคอลเลคชันเป็นเบบี้ทรีนะครับสิ่งที่ได้มาวันนี้เป็นน้องช้างนะครับส่วนตัวที่สองผลประกอบการก็คือเป็นป๊อปมาชุดของเซนเซ y านะครับก็จะได้เป็นฟินิชอีกทีนะฮะอันนี้เขาจะมีเป็นเบอร์เราได้เบอร์หเบอร์ห้าบ้าเหอเบอร์ห <5. S 1> เป็นเดอะมอนสเตอร์ลาบบูชุด อะไรเนี่ยเนี่ยนะอย่าลืมนะครับไม่ว่าจะซื้อโมเดลหรือว่าซื้อกล่องสุ่มลายบล็อกหรือว่าของเล่นหรือใดๆก็ตามต้องได้รับมอกก่อนจึงจะสามารถซื้อมาสะสมได้นะครับมีอนุญาตมีอนุญาตให้เก็บนะฮะอันนี้ได้รับมอกเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเควันนี้ถือว่า ดีของทะเลของน้องซีเป็นไงไม่รู้แต่ของป้าถือว่าประสบความสําเร็จนะครับแต่เพิ่งบอกไปเมื่อกี้ว่าดีดีใช่ไหมดีอันก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปว่า What the box อะไรในกล่องอรอบหน้าอีหน้าจะอยู่เดือนไหนวัน <laughs> <laughs> ที่อาจจะเจอกันอีกทีสิ้นปีก็ได้นะตังหมดพอดีต้อ <laughs> งบอกว่ากดแชร์กดไลค์กด subscribe กันเยอะๆนะครับต้องเว้นช่วงนี้ด้วย เอาใหม่พร้อมความกันกดแชร์กดไลค์กดซับสไคร์กันเยอะๆนะครับจะได้มีเงินมาทำต่ออ่ะเดี๋ยวรอดูกันอีกทีว่าอีพีหน้าจะเป็นกล่องสุ่มอะไรวันนี้เราสามคนลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายต้องทำนี้ทำนี้เ่องเลง